สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะ จะพามาดูฟอร์ด ครับตัวนี้ก็จะเป็นฟอร์ดรุ่น ห้าพัน หกพันหก หกพันสิบ ครับใส่ชุดนี้ได้เลยครับผม โบก็เป็นโบ แท้เก่านอกครับแท้ก็คือแท้ครับผม ใหม่จีนก็คือใหม่จีนครับผมราคา อย่าว่ากันครับแล้วแต่คนชอบครับ ตัวนี้เป็นแท้เก่านอกนะฮะเสียงหวานๆครับผม เทอร์โบมีหลายแบบครับผมตัวนี้จะเป็นแนวสไตล์ไปแบบว่า งานเบาไปงานระดับกลางถ้าเป็นงานหนักมันต้องตระกูล ที ดี ศูนย์หก ตระกูลโฮเซตพวกนี้เป็นโบเทพๆหน่อยราคาสูงๆหน่อย ตัวนี้ก็ใช้งานส่วนตัว โอ้ช่างบิ๊กเทอร์โบนะ คันนี้ก็ไม่ค่อยเต็มสูบเท่าไหร่คันนี้ เป็นรถของ คุณพ่อนะจอดไว้นานแล้ว สมัยแต่ก่อนเนี่ย โอ้ยที่หนึ่งนะในหมู่บ้าน เสียงหวานๆเลยนะเสียงหวานๆ เทอร์โบเป็น เก่านอกครับตัวนี้แท้เก่านอกครับ แท้ก็คือแท้ใหม่ก็คือใหม่ครับผม ส่วนใหญ่ใหม่เป็นงานจีนแล้วแต่คนชอบครับใครชอบแนวสไตล์เก่านอก ตัวนี้ก็เป็นสไตล์หนึ่งที่ว่าครับ งานเบาไประดับกึ่งกลางๆไม่ถือว่าหนักถ้าใครสายลุยสายบุกสายเบิกจริงๆต้องอีกตัวหนึ่งครับรับประกันพวกศูนย์หก พวกโฮเซตพวกนี้โบเทพๆหน่อยครับ แพงหน่อยแต่ก็จบครับพวกนั้น แต่อันนี้ก็เป็นราคาสตาร์ทที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับรวมจัดส่ง ฝุ่นเยอะหน่อยฮะช่วงนี้แรงจัด เป็นโค้งซิ่งนะฮะตัวนี้ คันนี้ก็ย้อนไปอีกประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาก็ยืนหนึ่งในหมู่บ้านนะฮะคันนี้ นะเดี๋ยวจะลองให้ดันดูเนาะ แรงไม่แรงคันนี้ควันตั้งอย่างเดียวฮะ ว่าเทอร์โบมันมีหลายแบบหลายสไตล์ครับผมยิ่งเครื่องใหญ่ราคายิ่งแพงครับ ถ้าเซียนเซียนเขาจะเล่นตระกูล อ่ะเมื่อกี้ก็น้ำมันหมดนะเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนแป๊บนึง เทอร์โบครับเป็นยี่ห้อกาเลตนะตัวนี้ ครับผมดีกว่านี้ก็ต้องเป็นพวกตระกูลทีดีตระกูลโฮเซตงานเทพๆหน่อย ใครสายลุยสายหนักๆสายดันๆแนะนำโฮเซตดีกว่าจบกว่าครับผมในตระกูลฟอร์ดรถใหญ่เขาเล่ามา อาจารย์เขาก็สอนมานี่ฮะ ตัวนี้มันก็เป็นพื้นฐานพื้นฐานของฟอร์ดก็ได้ว่าได้ไป ครับ ติดตั้งเองไม่ยากครับผมมันไม่มีอะไรมากนะฟอร์ด ก็ยกใส่ ลองถ่ายรูปมาดูครับว่าฟอร์ดบางทีตัว หกพันสิบ ก็ ท่อไอดีเข้าฝั่งซ้ายฝั่งนู้นเนาะ หกพันสิบ บางตัวก็เข้าฝั่งขวาถ่ายถ่ายรูปมาดูครับผมดูได้ ไอ ดี โต ไอ ดี เล็กอะไรว่ากันไปถ่ายรูปมาดู จะเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวลองอีก จอดนานจอดนาน โอ้ถ้าย้อนไปสิบกว่าปีสุดยอดแล้วคันนี้ครับยืนหนึ่งในหมู่บ้านแล้ว คนขับตายไปสองคนแล้วคันนี้ เจ้าของรถ <laughs> ครับผมเดี๋ยวมาดูวิดีโอดันกัน นะเพิ่งเติมน้ำมันเสร็จ มาดูกันต่อ ยกสายได้เลยครับไม่ต้องจูนน้ำมัน อย่างที่ว่าฟอร์ดเดิมๆมันมีเทอร์โบอยู่แล้วเหมือน หกพันสิบ เนี่ยมีเทอร์โบอยู่แล้ว แรงๆอ่ะ ใครชอบในสไตล์อูช่างบิ๊กครับติดต่อเข้ามาได้ แรงไม่แรงอยู่ที่เทคนิคคนขับครับผม โอเคครับประมาณนี้ครับผม อ้าวฟังเสียง โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ หมื่นเก้าพันนะครับโบแท้เก่านอกครับถ้าใครซื้อไปแล้วเป็นงานจีนคืนเงินเต็มที่นะครับผมถ้าเป็นงานจีน สำหรับลูกค้าที่ชอบแนวสไตล์เก่านอกแท้เก่านอกครับ มานี้ ถ้าซื้อไปแล้ว ท่านตรวจดูว่าเป็นงานจีนงานใหม่จีนผมคืนเงินเต็มที่เลยครับผม ไม่เอาสักบาทครับผม ขอบคุณมากนะครับที่รับชมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับของอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบครับโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด เก้า สี่ สาม เก้า สี่ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม